เราได้มาสดๆ ครึ่งตัวนะคะทุกคน โอ้โห ให้ดูเนื้อปลากันใกล้ๆ เลยทุกคน น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาเอาก้างออกก่อนนะ เพราะว่าทางร้านเขายังไม่ได้เอาก้างออกให้เราเนาะ แซลมอนชิ้นโต แซลมอนชิ้นนี้ เราจะทำแบบหลากหลายเมนูนะทุกคน เนื้อสวยมากเลยค่ะ คีบบ่ออกพ่อ ซุปหมึกทาโกะค่ะ เราจะมาต้มหมึกทาโกะ เต็มเลยค่ะ เป็นวัตถุดิบนะคะ เอาหมึกทาโกะลงไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายวากาเมะค่ะ เทลงไปเลย เทไป เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ เราต้มได้ที่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปิดไฟเนาะ เราเอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อความกรอบของหมึกนะคะ ปิดไฟแล้วนะ ไปเลย นี่เป็นน้ำเย็น ทุกคน แล้วก็สาหร่ายวากาเมะของเรา เดี๋ยวน็อกน้ำเย็นสักครู่นะทุกคนนะ เพื่อความกรอบของหมึก อันนี้เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ ดองเองค่ะ อันนี้ดองเองนะคะ น่าอร่อยไหมคะ วันนี้เราก็จะมีแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็จะมียำแซลมอน ลาบแซลมอน แล้วก็ซาซิมิของแซลมอนนี่เองค่ะ วันนี้แซลมอนนะคะ เราจะทำลาบ ซาซิมิ แล้วก็ยำค่ะ อันนี้เป็นซาซิมินะคะทุกคน เนื้อปลาแบบมันวาวนะคะทุกคนค่ะ จานใหญ่มาก จานใหญ่เลยนะคะ ทุกคนดูใกล้ๆ เนาะ เต็มคาราเบล รอบนี้จัดเต็มเลย ทีนี้เราจะมายำปลาแซลมอนนะคะ อันนี้เป็นน้ำยำค่ะ น้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่น้ำยำนะคะ ใส่น้ำยำแล้วเราจะใส่ปลาแซลมอนที่เตรียมไว้ค่ะ ลงไปยำเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ ว้าว น่ากินมากเลยทุกคน สีสันน่าทานมาก เราก็จะใส่ผักนะคะ อันนี้เป็นยำปลาแซลมอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ มากินกันเลยจ้า ยำปลาแซลมอนแซ่บๆ มาแล้วจ้ะ ต้องเผ็ดแน่นอนถึงจะอร่อย รสชาตินี้ที่เราคู่ควร เผ็ดๆ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะทุกคนนะ ยำปลาแซลมอนจ้า อันนี้พี่น้อง ลาบปลาแซลมอนจ้า อันนี้ก็เป็นแซลมอนที่เราดองเองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่งาลงไปนะทุกคน ให้มันน่ากินเนาะ ใส่งาลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แซลมอนดองค่ะ มากินกับเรานะคะ สบายๆ สไตล์หนึ่งต้นจ้า ว้าว น่ากินมากเลยทุกคน
แค่ขยับเอียงซื่อๆ
เอาโทรศัพท์ไว้ข้างหลัง มันสิน้อยใส่
รสชาติดี เอาเข้าอีก พี่น้องเขากินไข่